เดี๋ยวขอที่ท่านผู้ชมอ่าทุกคนเลยผมตอนนี้อยู่ผมนะครับแค่นะตอนนี้เรากลับไปอีกครั้งนะครับกับกับเกมที่มีชื่อว่า ADRIFT นะผมเย้ครั้งก่อนที่พี่เกือบแตกไปแล้วแต่ซ่อมชุดไปแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องการที่จะเข้าไปในส่วนของอ่าสถานีอวกาศกลางคือเข้าไปส่วนกลางของสถานีนะครับเพราะว่าที่เราไปเล่นไปทั้งหมดเนี่ยเราอยู่ภายนอกของมันอยู่เลยนะฮะมาเดี๋ยวตอนนี้รับภารกิจของเกมของเราคือซ่อมคอที่เสียหายนะครับแล้วก็หาทางกลับบ้านนะเพราะเพราะว่าคอมันเสียหายแล้วถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยกลับบ้านไม่ได้ได้นะครับแล้วเราเราต้องซ่อมมันก่อนเราก็หาทางเชี่ยหาทางเชี่ยหลบหนีนะครับกลับไปที่โลกให้ได้นะฮะโอเคครับก็เหมือนก็เหมือนนะครับถ้าใครอยากผมทำเกมเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำเกมประมาณไหนหรือว่าทำเกมแนวไหนหรือว่าทำเกมอะไรยังไงนะสามารถบอกผมมาได้ตลอดทางเอ่อคอมเมนต์ของ YouTube หรือเป็นคอมเมนต์ของคลิปนี้คอมเมนต์ของคลิปล่าสุดหรือคอมเมนต์ของคลิปต่างๆหรือว่าคอมเมนต์ของคลิปที่มันก้าวเก่ากันมากผมก็จะมาอ่านตามทำให้นะโอเคโอเคนะครับตามไปเลยนะเดี๋ยวจะไปทำให้นะฮะโอเคมาต่อแบบนี้เลยดีกว่านะฮะซึ่งแม่งวะคือโคตรคือเป็นอะไรที่โคตรวังโคตรวังเวงนะครับแล้วก็เล่นเล่นค่อนข้างยากเลยนะเกมนี้เนี่ยเล่นยากมากๆนะผมบอกก็ได้คำเดียวว่าโคตรยากอ่ะเออมันบังคับยากอะนะครับไม่ใช่หรอกมันบังคับยากเฉยๆแล้วก็เล่นยากเพราะว่าออกซิเจนมีมันมีมีมีเอ่อมีจำกัดนะฮะเอาทุกอย่างมีจำกัดหมดเลยใช้เปลืองไม่ได้เลยนะฮะเก็บก่อนเก็บเก็บเก็บเออนั่นแหละโอ้โหถึงอากาศมันยังไม่หมดแต่เราเติมเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะจะได้ช่วยเราในอะไรหลายๆอย่างนะครับคือเวลาเราเราหาไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะได้ใช้มันได้นะฮะ
Personal log, Systems Specialist, McDonough, Andrew,
อืม นี่ซ้ำละ
seventeen, April, twenty thirty-seven.
อ่าอันนี้ซ้ำนะครับซ้ำแล้วซ้ำแล้วอืม
Finally going home.
ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน
Been here unreal.
เหมือนเหมือนเป็นฝันเลย
twenty-two months since mission start.
ยี่สิบสองเดือนระหว่างภารกิจที่เริ่มขึ้น
That longer than I signed up for in the first place.
สิบเดือนแรกนั้นมันยาวนาน มาก
Promised Lucy I was going to be there for her.
ฉันหวังว่าฉันจะมีโอกาสได้เห็นเธออีก
Promised myself I wouldn't
ครั้งลูซี่
like this again.
ฉันสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าฉันจะไม่กลับมาทำงานนี้อีกแล้ว
Taking another selfish paycheck job while real life passes me by down below.
อื ม
Father of the year. Alex really came through for me on this. I owe her one.
Can't wait to get off this goddamn station.
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคอมคอมคอม
Activating Cerebrum System Terminal.
ก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูคอมก่อน
Mainframe online.
เป็นเฟรมซ่อมแล้ว
Cerebrum core detected.
มีคอแล้ว
Cerebrum module repair required. Activate Cerebrum access portal.
อ่ะไปเลย
Cerebrum access portal online.
ข้างล่างปะข้างบนอ๋อทางข้างบนโอเคโอเคผมนึกว่าข้างล่างสลีบัมอยู่ข้างบนนะฮะเป็นตัวคอนะครับคอเป็นคอหลักนะครับในการซ่อมในในการใช้พลังงานและซ่อมแซมมันนะฮะอันนี้หมดแล้วไม่มีอะไรต้องรีบไปแล้วแหละเอาจริงผมไม่อยากอยู่นานแล้วเนี่ยผมพูดตรงเลยมันเสียวตายอ่ะตายไปแล้วรอบนึงตอนเปิดคลิปมาโคตร <laughs> เล่นยากมากตรงนี้เอาจริงไหมถ้าไม่มีอากาศเนี่ยผมตายไปแล้วเนี่ยเออบอกได้คำเดียวตายแล้วนะเติมเติมเติมขอขอเติมก่อนนะขอเดี๋ยวขอขอเติมก่อนนะไม่งั้นตายขอเติมก่อนเติมเครื่องเลยอ๋อโอเคเติมเลยเติมเลยโอเคแจมแจมแจมอ่ะไปต่ออยู่ข้างบนนั้นนั่นนะฮะตัวคอยมันอยู่ตรงนั้นนะครับโอเค เอ ไอ ก็รวนนะฮะต้องหาทางไปหายาหลบหนีนะครับตอนนี้เราต้องซ่อมคอก่อนนะอืมซ่อมเสร็จแล้วน่าจะกลับบ้านได้นะฮะผมคิดว่านะอ่าเรียบร้อยตรงนี้ป่ะซ่อมไอซ่อมคอใช่ด้วยตรงนี้ไงเออนี่นี่แหละอ่ะซ่อมเลยเนี่ยทำไงวะโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวข้างล่างตรงนี้อ่ายังไงวะเนี่ยใส่ตรงนี้นะครับใส่ไงวะเนี่ย อ้าวยังไงวะ ดูก่อนเผื่อต้องใช้คอมนะครับ ไม่แน่ใจว่าว่าต้องใช้คอมอะไรหรือเปล่านะ เราเป็นสีบั้มสีอะไรสี สีอะไรวะ เนี่ยขึ้นไปแล้วอะทำไงต่อวะ หาก่อนว่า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 ไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ งงงงงตอนนี้คืองง อันนี้คืองงของแบบว่างงจริงๆเนี่ย เออ เอ่ออันไหนวะ บอกว่าตรงนี้ แต่ว่าใส่ยังไงล่ะ ใส่ยังไง ใส่ยังไง งงละ บอกตรงๆว่างง อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม เครื่อง ไอ้เครื่องนี้ เออ อ่ะ กว่าจะหาเจอ เย้ งงมาก อย่า อย่าบอกนะว่ากูต้องซ่อมคอละ ไอ้หลายคอ มันมีหลายคอเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห แจม ซ่อมเสร็จแล้ว
Star, this is Mission Control. Spiritus systems detected online and operating at forty-one percent. Over.
มา ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ เราก็ต้อง เราก็ต้องลงข้างล่างนะ เราก็ไปหาข้างล่างต่อนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวได้ได้อยู่นะครับ คือเกมมันไม่มีอะไรมากนะ มันเป็นเกมแบบว่าแนวแนวอวกาศ แล้วก็ให้เราหาของไปอย่างเงี้ยแหละฮะ อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะ อืม แต่ว่าเล่นยากนะครับ ผมบอกได้คำเดียว โอเค โอเค
Vocalist.
มาดูคอมซิว่าเป็นไงบ้าง
Vocalist system damaged and offline. Initializing diagnostic sequence.
นี่ไง ซ่อมคอแล้ว
Cerebrum corrupt. Mainframe offline. Cerebrum module inactive.
แปลว่าต้องซ่อมทุกคอ ก่อนถึงจะออกได้ใช่ไหมเนี่ย
System repair
กูว่าละ
S L S D E V communication system.
ไอ้เหี้ย เอ้ย <laughs> สวยละ
Locate Cerebrum mainframe. Fabricate cerebrum core. Repair cerebrum module.
อ่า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  ต้องซ่อมหมดเลย มา ได้ ก่อนซ่อมไปหาเครื่องเติมออกซิเจนก่อน อ่า ตรงนี้
Communication array alignment compromised post-event.
Data stream offline. Manual array realignment request.
คือไม่ซ่อมก็กลับไม่ได้อะเออ
Updating array locations via heads-up display now. Over.
โคตรควยเลยมาไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคไปต่อครับ เหลือคออีกต้องซ่อมน่าจะประมาณสามคอนะซ่อมเป็นคอหนึ่งแล้วเหลืออีกสามคอที่ต้องซ่อม อ่ะได้อยู่ จัดไป อุ้ยเจอของเจอของ มาโอเค อัปโหลดข้อมูลไปที่ชุดนะฮะ ได้อยู่ได้โอเคยังจะได้อยู่ เหมือนเหมือนเมื่อกี้มีการติดต่อมา ทางสถานีนะเหมือนเขาพยายามติดต่อเรามานะมานะครับว่า เหมือนเป็นข้อมูลนะครับที่จะส่งมาให้เราแต่ว่าส่งมาไม่ถึงนะฮะอืม เห็นมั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 นส่งได้ก็บ้าละไอ้ห่า <laughs> ส่งได้ก็บ้าละ อยู่กลางสถานีแบบนี้ส่งส่งส่งได้ไงล่ะ จริงไหม อุ้ยแต่เหมือนว่าเหมือนคอแต่ละคอจะมีสีเป็นของตัวเองนะครับอย่างเช่นสีของ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกคือคอแต่แต่ละคอมันจะมีสีเป็นของตัวเองเองนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้เราซ่อมคอสีส้ม คอสีฟ้าไปมันก็จะเป็นสีฟ้านะฮะอืม โอเคถือว่าแหลมเลยนะเออโตเออ ตัวนี้ของคอมันรับความเสียหายน้อยนะครับก็ถือว่าดีนะเออ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมากนะฮะเพราะว่ามันซ่อม มันคือคือมันเสียหายน้อยนะครับอืม ไปเลยไปเลยไปเลย ประตูเปิดหน่อยจ้าเปิดหน่อยโอเค โอ้ วันนี้มันแกนกลางหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่นะ แกนไอแกนกลางของที่นี่แหละ เก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยเบรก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  ดูคอมได้ไหม ดูได้มาดูเลย
Vocalist communication arrays offline.
โอ้โห
Manual activation required for outgoing communications to mission control.
สถานีสถานีติดต่อนะครับพังหมดเลยนะต้องซ่อมนะฮะ
Communications array repair override enabled.
ต้องการการโอเวอร์ไลท์นะฮะ
Manual realignment required.
ต้องการการซ่อม พังกันยับพังแบบว่ายับเยินนะฮะซ้ายมีทั้งหมดซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมอันข้างหน้าก่อนก่อนแล้วกัน กลับมาแล้วค่อยซ่อมอันที่ซ้ายอันซ้ายแล้วก็อันขวานะฮะเพราะมันพังนะอืม เอ๊ะได้ได้อยู่ ตอนนี้ต่อ North Star นะครับ ผู้รอดชีวิตทุกคนมีใครรอดบ้างถ้ารอดแล้วตอบด้วย คุณสามารถใช้ยานหลบหนี E เอ่อ อี อี วี Corporation ในการหลบหนีได้ ขอบคุณครับที่บอก ตอนนี้ต้องซ่อมก่อนไม่ซ่อมมือออกไม่ได้ประเด็นอะ โอ้โอ บัตรเก็บเก็บบัตรด้วย ใช่ไหมเออนั่นแหละโอเค
Communications array detected.
ตรวจพบช่องการช่องทางการการติดต่อเหรอ อืม ถือว่าดีนะดีมากเลย โอเคนี่ช่องทางการติดต่อช่องเอาช่องช่องแรก อ่ะเข้าไปเลย ดึงเร็วพี่ดึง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  อึ๊บ อ่ะ ไป โอเค อันนี้ปะ ใช่ไหม โวคาลิส นะฮะ
Asteroid Buster Series four,
อุ้ยรูปอุ้ย รูปใครอะ
version two point three. How may I assist you?
รูปใครไม่รู้ เก็บรูปของลิปเพส อ๋อของส่วนตัวของเพื่อนเราเหรออ๋อเก็บของส่วนตัวของของเพื่อนเราไปนะครับเป็นเหมือนรูปถ่ายของเขานะฮะ อืม เดี๋ยวเมื่อกี้คือเพื่อนแปลว่าคนในรูปเมื่อกี้คือเพื่อนเรา โอเคโอเคโอเค นี่ มาตอบ ใช่ละตรงนี้ไม่ใช่ละ อ๋อขึ้นข้างบนเดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเติมกันเพิ่งรู้มันว่ามันอยู่หัวกูเพิ่งเพิ่งเห็น เติมเดี๋ยวเขาเติมกันเพิ่งเห็น นี่กูอยู่ข้างๆโอ้โหแม่ง ว่าอายุทำมันถึงไปไกลยังวะ นี่อ่าตรงนี้ อยู่มัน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 อยู่บนนี้นะฮะ โอ้ยชนชนชน ใจเย็นใจเอ่อใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่รู้นี่กู ยังไงวะเนี่ย อันอันนี้ปะ
Teresa, twenty-three, October,
อ่ะ
twenty thirty-six.
ซ่อมเลย
The
จัดไปซ่อมเลย
are so powerful.
เปิดหมดเลยเปิดเปิดเปิด อ่าโอเค
Over E V A comlink during spacewalk.
เหลือสองที่นะพี่ได้ต้องซ่อมนะฮะ
Are totally alone, detached from all humanity.
ต้องเปิดระบบมันมันขึ้นมาใหม่นะ เหลือสองที่นะฮะ
Suddenly, with a distorted glitch, you are transported to a baseball game in China, or a, a Vietnam War protest in nineteen sixty-seven, or a police surveillance drone over the islands of Los Angeles.
อ๋ อ
Random moments of life, millions of them from all over Earth, floating endlessly in space, waiting to somehow be captured.
เหมือนตอนนี้เราเหมือนตอนนี้เรารับข่าวสารจากใครได้ได้แล้วนะฮะ เหมือนมีการแข่งเบสบอลจากของที่ของประเทศจีนนะครับ อืม เป็นการฟังข่าวนะ เดี๋ยวขอเติมก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย โอเค ไปไปต่อซ่อมซ่อมต่ออีกสองที่ หมุนแล้วว่ะ มันหมุนแล้วว่ะ ทุกคน
Manual communications realignment complete.
ไอ้เหี้ยโดนชน กูจะไปไงให้กูโดนชนชนไปเนี่ย เอ้ย เชียแล้ว ไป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 ตรงกลางน่าจะช่วยนะฮะ เออ ต้องอยู่ตรงนี้ถึงช่วย โอเค อย่า อย่าทำฉัน โอเค เฮียอากาศจะหมด เดี๋ยว เก็บอากาศก่อน โอเค เก็บ โอ้โห แม่งเกือบตาย
E A suit critically damaged.
ระวัง
E V A system operating at fifty-one percent.
ชุด อี วีสูได้รับความเสียหาย
Hand for E V A emergency repair required.
ตรวจพบสถานีซ่อมแซมชุด อี วี เอ ซ่อมเลย กูซ่อมเลย ไม่ไม่บอกกูก็ซ่อม ไม่บอกผมก็ซ่อม อ่า เรียบร้อย โอเค แรม
Hand for E V A repair sequence complete. Vital signs stable.
สัญญาณชีวิตปกติ โอเค ไปชื่นใจขึ้นหน่อย ชุดโดนซ่อมแล้ว แม่งโดนชนมามาเมื่อกี้ หลายดอกเหลือเกิน นะครับ ไปซ่อมต่อ แล้วก็เปิดระบบสื่อสารให้หมดนะฮะ อืม ทุก เอ่อ ทุกอย่างเลย ถือว่าไม่ยากมากนะฮะ ไปได้อยู่
Mission Control to Commander Oshima.
สถานีควบคุมติดต่อถึงกัปตัน
We're standing by for contact. Over.
เรา standby รอการติดต่ออยู่ เปลี่ยน รอก่อน เดี๋ยวผมไป แป๊บหนึ่ง ดึงเลยดึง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 ปึ๊บดึงอืมนั่นแหละโอเคไปอีกอันนี้อันนี้ไอ้ก้อนนี้อีกแล้วโอ้ยกูต้องกูจะโดนชนก็เพราะไอ้เหี้ยเนี่ยแหละอ่ะไม่เป็นไร
Communications array detected.
ไปเอาอากาศก่อนเดี๋ยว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 ตายอากาศไกลเหลือเกินไม่เอาก็ได้วะไปเอาเหอะเดี๋ยวตายตายแล้วไม่คุ้มออกอ๋อออกข้างๆตรงนี้ใช่ไหมเข้าเราเข้าข้างๆใหม่เข้าตรงนี้ผมว่าถ้าไม่เอาเมื่อกี้ผมผมว่าผมตายอ่ะไม่ตายก็เกือบตายอ่ะเอาดีแล้วเอาไงวะเออเนี่ยทางนี้แล้วก็มุดมุดตรงนี้โอเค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 มันบอกว่าว่าว่ามันบอกว่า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 ต้องซ่อมคอก่อนนะถึงจะใช้ยานหลบหนีได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมก่อนซ่อมอันนี้ก่อนให้เราเอ่อตอนนี้คือซ่อมให้เราติดต่อกับใครได้ให้เราติดให้เราติดต่อกับคนอื่นได้เอ่อได้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องคอเนี่ยเดี๋ยวเราต้องซ่อมเป็นทีหลังนะฮะ
Personal log,
ซ่อมเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมซ่อมนี้ก่อนเออเดี๋ยวนะตรงไหนต้องหาก่อน
astronaut, Lopez, Teresa, twelve, December, twenty thirty-six.
E V A Com picked up another random sat transmission on the way back in from a beta repair relay.
นี่ปะเออนี่อันนี้อันนี้ อ่า
Pieces of the J F K moon speech stopped me dead in my tracks.
ซ่อมเลย
I studied that speech at Hardeman Academy.
โอเค
It was a major inspiration. It felt like Kennedy was speaking directly to me then, and even more so now.
เดี๋ยวเติมอากาศด้วยด้วยนะก่อนกลับ
There is no strife, no prejudice, no national conflict in outer space as yet. Its hazards are hostile to us all.
โอเค
Its conquest deserves the best of all mankind,
ไหนนะหาก่อน นี่เออ
and its opportunity for peaceful cooperation
มาครับแล้วมัน เจอลูปมรกกันกันในการนะครับกับการที่จะต้องมา
may never come again. This mission,
หลบหลีกกับการหมุนของไอ้บ้านั่นนั่นนะฮะ
Luna two,
บอกบอกว่าผมชุด
is that opportunity for mankind.
ผมบอกว่าชุดผมจะไม่พังนะเออ ก็ได้แค่หวังนะฮะ
Again.
มันได้แค่หวังคือมันได้แค่หวังแบบว่าหวังจริงๆอ่ะเออได้แค่อย่างเดียวไปเดี๋ยวไปตรงกลางแล้วกันโอ้ยเอ้ยมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตรงกลางยังอยู่ได้
Manual communications array alignment complete.
ไปเลย เร็วเข้าเออไอ้เหี้ยโดน โดนลากเดี๋ยวนะ เข้าไปเลยแม่งโดนเกี่ยวเมื่อกี้ชุดโดนเกี่ยว ระบบออนไลน์แล้วโอเคเยี่ยม หัวติดหัวติดเดี๋ยวเดี๋ยวหัวติด <laughs> ชิบหายแล้วหัวติด โอเคโอเค ไปหาที่ซ่อมชุดแล้วรีบซ่อมเลยเพราะว่าอากาศจะหมด
Hand four Administra Series four version two point three. Internal system repair and data restructure in progress.
อืมอืม เตรียมพร้อมในการซ่อมแล้วโอเคเยี่ยม ดีแล้วที่มึงเตรียมกูตอนนี้กูพร้อมแล้วต้องการซ่อมชุดก่อนด่วนๆอยู่ไหน อากาศก่อนก่อนก่อนก็ได้เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอกนะว่าแถวนี้มันไม่มีอ่ะ ไงอากาศอยู่ข้างหน้ากูนี่อยู่ตรงนี้ นี่ซ่อมซ่อมเลยกูไม่เอาอากาศแล้วกูซ่อมก่อนเลย เข้าเลย เข้าเลยเข้าเร็วเออ เติมอากาศด้วยโอเค แจม ซ่อมแล้วซ่อมชุดแล้วเติมอากาศด้วยนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
Hand four E V A repair sequence complete. Vital signs stable.
ซ่อมชุด เสร็จเออเสร็จสิ้น สัญญาณชีพ
Warning.
ปกติ
Hand four Administra, Series four, version two point three. Unable to establish communication connection with mission control.
ที่ซ่อมชุดแฮนด์ โฟ เวอร์ชันสี่พร้อมในการซ่อมแล้ว เหลือเหลือที่หนึ่งที่ที่ต้องซ่อม ก็คือสถานีสุดท้ายที่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ซ่อมเสร็จก็คือเสร็จนะฮะอ่าเสร็จคือเสร็จเลย ก็คือติดต่อกับชาวบ้านเขาได้แล้วนะฮะ โอเค อ่าเยี่ยมเลย ยาหลบหนีพร้อมพร้อมแล้วแต่แต่แต่ยังเข้าไปไม่ได้นะคือยาหลบหนีมันพร้อมแล้วนะฮะ อืม อ่ะดึงเลย ดึงอึ๊บ โอเค ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือผมต้องซ่อมชุดให้ไวๆเลยแหละ อากาศจะหมด ต้อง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 รีบไปไป
Communications array
ไปเลยนะฮะไม่รีบไม่ได้ละ
detected.
อากาศจะหมดดูดูข้างครับทุกคน อากาศจะหมดของแท้นะ สไตล์ก็วันนี้แหละฮะโอ้ยเนาะมึงมึงระทึกกูจริงๆเลย กูรีบเลยอ่ะรีบกดเลยอ่ะ F เนี่ย โอเค ดังดึงแล้วดึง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 แล้วก็ดึงเลยดึงดึงดึงเออนั่นนั่นแหละ เสียงชุดดังว่ะทุกคนเสียงชุดดังว่ะ ซ่อมเลยอ่ะกูรีบซ่อมเลยอ่ะ เติมตรงไหนวะอากาศ ข้างนี้ เติม
Mission date, eighth July, twenty thirty-seven.
เติมก่อนเติมโอเค โอเคโอ้เกือบไม่รอดโอเคเติมเลย แจม เกือบแตกเพราะอากาศหมด อีกครั้งนะฮะเกือบเกือบจริงๆ ไปข้างบนตรงนี้ต่อ ยายหัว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 โอ้ย เฉียชนหัวอีกแล้ว ชนบ่อยเหลือเกินหัวเนี่ย
Personal log, Astronaut, Lopez, Teresa, thirty-one, October, twenty thirty-six.
As a kid, I dressed up as an astronaut every year for Halloween.
หาก่อนตรงไหนวะหา ก่อนเดี๋ยว
We never had any money, so my costume was always whatever my mother could pull together, which was never quite enough, but always made with love.
อ่าฮะตรงนี้ตรงนี้เออ
I remember being made fun of at school.
จัดไปกด เลย
You're poor,
โอเค
girl. You'll never amount to anything.
เปิดระบบเครื่อง
It didn't matter. I shut it all out.
อ่า
Nothing was going to stop me.
แจ๋ว
I still carry an old photo of me as an astronaut,
ลงรีบรีบไปเลยรีบลงเลยพี่
each and every mission,
ลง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 
as a reminder of how far I've come. This is all I've ever wanted.
เติมอากาศด้วยด่วนๆ โอเค โอ้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมจบขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ให้ผมด้วยนะและที่ไม่อยากให้คลิปใหม่จากผมก็รีบกดกระดิ่งด้วยนะครับจะแลกเป็นการที่เตือนและข่าวสารเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่หรือว่าทำคลิปอะไรใหม่จะรับคนคนแรกๆเลยนะ และสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อผมไปละเจอกันครับ